สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านไมเคิลฟลูเกอร์เอกอัครราชทูตเยอรมนีประจำสวิตเซอร์แลนด์นะครับได้ให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนว่าตอนนี้เยอรมนีนั้นยินดีต่อการตัดสินใจของสวิตเซอร์แลนด์ในการเปิดทางขายคืนรถถังเลโอพาร์ดทูบางส่วนโดยเยอรมนีได้ขอให้สวิตเซอร์แลนด์ขายคืนที่จำนวน เก้าสิบหก คัน เรามีความสุขและขอบคุณมากสำหรับการตัดสินใจครั้งนี้เราต้องการรถถังเหล่านี้พวกมันจะเติมเต็มช่องว่างของเราและของพันธมิตรในยุโรปด้วยทั้งนี้เพื่อให้สอดคล้องกับกฎหมายความเป็นกลางของสวิตเซอร์แลนด์เยอรมนีได้รับรองว่าจะไม่มีการส่งอาวุธที่ได้ซื้อคืนมาไปยังยูเครนแต่จะยังคงอยู่ในเยอรมนีหรือกับพันธมิตรนาโต้หรือในสหภาพยุโรปการขายคืนครั้งนี้เกิดขึ้นเนื่องจากว่ารัฐสภาสวิตเซอร์แลนด์อนุมัติการเลิกใช้งานรถถังเลโอพาร์ดทูจำนวน ยี่สิบห้า คันทำให้เป็นการปูทางในการขายต่อให้กับเยอรมนีได้อย่างไรก็ตามทางด้านไมเคิลฟลูเกอร์ได้กล่าวต่อนะครับว่าเนื่องจากว่าสวิตเซอร์แลนด์นั้นมีกฎหมายความเป็นกลางอยู่จึงขัดขวางไม่ให้มีการส่งอาวุธโดยตรงหรือโดยอ้อมไปยังกองทัพในสงครามกฎหมายนี้ทำให้ต่อไปการซื้ออาวุธของสวิตเซอร์แลนด์อาจกลายเป็นเรื่องยากเว้นแต่สวิตเซอร์แลนด์จะปรับกฎหมายว่าด้วยวัสดุสงครามทั้งนี้เยอรมนีมีการซื้ออาวุธระบบหรือว่ากระสุนจำนวนมากจากสวิตเซอร์แลนด์รวมถึงพันธมิตรนาโต้ของเยอรมนีซึ่งเยอรมนีก็อยากจะมอบบางส่วนให้กับยูเครนเช่นเดียวกัน ทางด้านวิโอลาแอมเฮิร์สรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสวิตเซอร์แลนด์ก็กล่าวกับทางด้านสื่อมวลชนนะครับว่าขณะนี้คณะรัฐมนตรีของสวิตเซอร์แลนด์ต้องสนับสนุนการส่งออกรถถังเลโอพาร์ดทูไปยังเยอรมนีอย่างเป็นทางการซึ่งก็พิจารณาจากความเป็นไปของกฎหมายความเป็นกลางของสวิตเซอร์แลนด์ทั้งนี้ด้วยวิธีการดังกล่าวนี้ทำให้สวิตเซอร์แลนด์นั้นยังสามารถมีส่วนสนับสนุนความมั่นคงในยุโรปและสิ่งนี้ก็ส่งผลโดยตรงต่อความมั่นคงของสวิตเซอร์แลนด์อีกด้วยนะครับความเคลื่อนไหวนี้น่าสนใจทีเดียวนะครับเยอรมนีนั้นเนี่ยต้องการที่จะซื้อคืนรถถังจากทางด้านสวิตเซอร์แลนด์เนื่องจากว่าตอนนี้คลังรถถังของตัวเองนั้นร่อยหรอลงนะครับเนื่องจากว่าส่วนหนึ่งนั้นได้มีการส่งไปให้กับยูเครนนั่นเองนะครับก็เลยจำเป็นที่จะต้องหามาเติมเต็มเอาไว้ในคลังเพิ่มมากขึ้นนะครับก่อนหน้านี้แอนนาเลนาแบร์บ็อกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของเยอรมนีก็ออกมายอมรับนะครับว่าพวกเขาได้มีการส่งอาวุธแล้วก็มีการส่งรถถังเลโอพาร์ดวันเนี่ยครับไปให้กับยูเครนแต่ว่าอาวุธและก็รถถังเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ไม่มีประสิทธิภาพในการใช้งานในสนามรบนะครับรถถังส่วนหนึ่งนั้นส่งไปที่โปแลนด์แล้วปรากฏว่ายูเครนก็ไม่รับนะครับก็คือส่งกลับคืนให้เนื่องจากพบว่ามันไม่สามารถใช้งานได้และทางด้านยูเครนนั้นไม่มีเจ้าหน้าที่ในการที่จะซ่อมบำรุงไม่มีอะไรในการซ่อมบำรุงนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ